เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม erlc หรือว่า Emergency Response Liberty County กันเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งวันนี้ครับเกมก็ได้ทำการมี update มาใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรียกว่าเป็น update ใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามี update อะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้มี Car Dealership แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าเอาไว้ขายรถอะไรหรอกนะครับ ซึ่งมันก็สังเกตจากข้างในจะมีเป็นที่คล้ายๆกับ spawn รถเหมือนตรงนี้ civilian spawn เลย งั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปดู update ใน Discord ก่อนละกันเนาะนะครับว่ามี update อะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม มาแล้วนะครับผมตรงหน้า Discord ของเกม erlc นะครับ ตรงช่อง Announcement ตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับผม Dynamic Snow Weather นั่นก็คืออ่าอากาศเนี่ยจะเย็นขึ้นจาก update ก่อนนะครับนะอันนี้เป็น update part สองนะครับผมมา Frozen River อ่าน้ำแข็งเอ่อแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ Dot Salt Truck Dot Salt Truck นั่นก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมี dot อ่าเรียกว่าเป็นเคสใหม่ๆนะครับผมอ่าอย่างเช่น ต้นไม้ล้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีของอะไรแบบอยู่บนถนนอะไรพวกนี้เนาะให้เราไปเก็บได้นะครับนะ Car Dealership Building อ่าก็ที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ Four New Guns ก็คือปืน สี่ กระบอกใหม่นะครับ ก็จะมี เอ็ม สองสี่เก้า เป็นปืน Game Pass นะครับ Game Pass Big Gun นะครับผม แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ เป็นของอ่าตำรวจนะฮะนี่จะเป็นของยศ Sergeant หรือว่ายศจ่านั่นเองนะครับ แล้วก็ Desert Eagle แล้วก็ Tech เก้า นะครับ ก็จะเป็นของประชาชน และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Instant Refuel Game Pass นั่นก็คือเป็นเอ่อ Game Pass ที่สามารถเติมน้ำมันได้ไวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ อ่า อันนี้นะครับผมก็จะเป็น Game Pass Instant Refuel นะครับผมซึ่งผมซื้อไปแล้วนะฮะ ราคา แปดสิบห้า Robux นะครับผมนะ ก็ประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับ Game Pass นี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ต้องการเติมน้ำมันไวๆเนี่ยสามารถซื้อ Game Pass นี้ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะว่ามันไวแค่ไหนนะครับผมมาไปดูเลยครับผมมาเรามาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็น สามารถกดเติมได้เลยนะครับผม Instant Refuel ตรงนี้นะครับผมซึ่งสามารถกดไปได้เลยนะครับน้ำมันก็จะเต็มถังแล้วเป็นไงท่านผู้ชมไวปะ ไวมากนะครับผมถือว่าแบบใช้ในยามฉุกเฉินนะครับแบบว่ากำลังหนีตำรวจอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเติมน้ำมัน น้ำมันจะหมดอะไรเงี้ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็ขับตำรวจขับหนีตำรวจต่อได้เลย นะฮะถือว่าคุ้มมากๆนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับผมแม่น้ำนะครับจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือว่าทุกที่ใน erlc เนี่ยก็จะเป็น น้ำแข็งเลยนะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งเหมือนกันเนาะตรงเนี้ยนะครับผมนะ อ่าเป็นไง สามารถขับรถบน น้ำแข็งได้เลยนะฮะเป็นไง ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะฮะ กับชนเป็นไง ตรงนี้ก็น้ำเป็นก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะน้ำตกตรงนี้ นะครับผม ถือว่า สุดยอดมากๆเลย นะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมได้เห็น แม่น้ำใน erlc เป็นน้ำแข็ง นะฮะ มานะฮะคราวนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมมาดู update ของดอทบ้างดีกว่า นะครับนะซึ่งก็นี่เลยครับผมจะเห็นนะฮะว่ามันเขียนว่า Road Debris near Sheriff Office มาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็นี่ครับผมมีรถใหม่เข้ามาก็คือ Salt Truck คันนี้นี่เองที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือคันนี้นี่เลยนะฮะเรากด Purchase ไปเลยละกันนะครับ อ่าข้างหลังนี้ก็จะเขียนว่า Caution Flying Salt Stay Back หนึ่งร้อย ฟุตนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นหิมะ นะฮะเหมือนหิมะเลยอันนี้ อ่าเดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะฮะเดี๋ยวลองเปิดให้หมดแล้วกันเนาะอ่านี่เป็น Salter อ่าเห็นไหมท่านผู้ชมน้ำแข็งหายนะฮะแต่ว่าหิมะไม่หายนะครับผม อ่าหายเฉพาะน้ำแข็ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาจุดเกิดเหตุดูนะฮะว่า มันคือเหตุ ตรงนี้ นะครับ near Sheriff Office ตรงนู้นเลย นะครับ อ่านี่นะครับผมก็จะมีเป็นเหมือนว่าเป็นของสิ่งของกีดขวางนะครับอันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นอันนี้เหมือนจะเป็นเตียงหรือเปล่าฮะมันเหมือนแบบ ที่แบบฟูกอะฟูกเตียงนะฮะอ่าลองเคลียร์ดูก็จะได้ สิบ เอ็กซ์ พี นะครับผมสำหรับ Road Debris ตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมมีเคสมาใหม่แล้วนะซึ่งก็เป็น Oil Spill นะครับก็คือน้ำมันหยดน้ำมันรั่วนะครับผมที่ Civilian Spawn นะครับมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วครับผมมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะฮะ อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชม จะมีน้ำมัน รั่วไหลออกมานะฮะ น่าจะเป็นรถน้ำมัน นะครับผมนะ อันนี้ก็จะต้องเป็น เหมือนจะต้องเป็นใช้รถคันนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่นะฮะ ต้องเป็นอุปกรณ์ที่เอามาจากรถของเราหรือว่าในสถานีของเราก็ได้นะฮะ ก็จะต้องใช้เป็นถังตัวนี้เลย นะครับผมนะ เราลองมาทำดูนะฮะ นี่ครับผม อื้อหือ ลื่นมากฮะ น้ำมันลื่นมากฮะ ยังไงครับผม อ่า นี่นะฮะ น้ำมันก็จะเริ่มหายไปแล้วเรียบร้อยครับผมได้ สิบห้า เอ็กซ์ พี นะฮะ จะต้องใช้เป็นเจ้าตัวนี้เนาะ นะ คล้ายๆเป็นแบบคล้ายๆถังทรายนะฮะ เพราะว่าทรายเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการซับน้ำมัน นะฮะ อ่า นี่พูดถึง พูดเชิงวิทยาศาสตร์เลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะเป็นการรีวิวปืนนะครับผมทั้งสามกระบอกนะฮะ เนื่องจากว่าอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยที่เป็น เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยผมไม่มีเกมพาสนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้รีวิวปืนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยมันเป็นยังไง ก็สามารถที่จะ ไปหาดูกันได้เลย นะครับ ที่ช่องอื่นๆก็อาจจะมีรีวิว นะครับ ช่องของฝรั่งก็ได้นะฮะ ช่องพวก ที่เขาโพสต์คลิปใน Discord นะนะฮะ ตรง Content Creator นะฮะ ก็สามารถ ไปดูกันได้เลยนะครับ มานะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบปืนตำรวจกันนะครับ ซึ่งจะเป็นของยศจ่านี่นะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะ เอ่อ กระบอกนี้นะฮะ ใช้สำหรับยิงแบบว่าระยะสั้น นะ แบบปืนเป็นปืนที่แบบว่ายิงกับ ระยะสั้นเนาะนะฮะ ถ้าเกิดยิงไกลๆไหน damage ก็จะเบามากๆเลย นะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะ เป็นไง เท่มากๆเลยนะครับ เป็นปืน เอส เอ็ม จี นะฮะ คราวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปืนของประชาชนกันดีกว่า นะครับ ซึ่ง update มาสามปืนเนาะ แต่ว่าอีกปืนหนึ่งของผมไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ซื้อ game pass เอาไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวต้องขออภัยอีกรอบหนึ่ง นะฮะ อื้อหือ ตำรวจ อื้อหือ ชนสปิวเลยตำรวจรีบไป เคสปล้นแบงค์จัดนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูปืนกันครับ นี่นะครับผม อ่า ปืนนี้นะครับ เทค เก้า นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ Desert Eagle เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ อ่า อ่า ซึ่ง เทค เก้า เนี่ย เสียงก็จะเหมือน เอ เค เลย นะครับ แต่ว่ายิง ยิงรัวกว่า เอ เค นะครับผมนะ เห็นปะสังเกตนะฮะ ยิงใจยิงรัวกว่า เอ เค นะครับผมนะ แต่ว่าบอกเลยว่า damage ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไปยิงแบบว่าระยะไกลๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะนะครับสำหรับปืนนี้นะ เทคเก้านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปืนต่อไปกันครับ ก็คือ Desert Eagle กระบอกนี้นะฮะ อ่า นี่เลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าค่อนข้างเท่เลย แล้วตำรวจเข้ามาทำไมครับเนี่ย ไม่ครับตำรวจครับ มีอะไรเหรอครับ อ่า <laughs> โอเค เข้ามาแล้วออกไปนะฮะ ปืนนี้ก็สามารถยิงในระยะไกลได้นะครับนะ ถือว่าเป็นปืนพกที่แรงมากๆนะ ถ้ายิงหัวนี่แบบบอกเลย บอกเลยว่ามีตายนะ ยิงหัวเนี่ยนะฮะ ปืนนี้ค่อนข้างดีดเลยนะฮะ เดี๋ยว reload ก่อน อ่า เดี๋ยวลองยิงดูฮะ เนี่ย มันดีดมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ยิงค่อนข้างช้านะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แม่นแม่นปืนเดี๋ยวผมบอกเลยว่ากระบอกนี้ใช้ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่แม่นปืนเนาะนะฮะ โอเคครับผมก็ update ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ ผมก็พยายามจะทำให้คลิปมันสั้นที่สุดนะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมที่จะต้องมาดูคลิปนานๆเนาะนะ ผมก็พยายามตัดให้สั้นที่สุดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ วันนี้ผมก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ